คู่แรกตีสองครับเรอัลมาดริดกับยูเวนตุสเล่นกันที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมครับชาเบียลองโซเจอกับอีกอร์ทูดอร์มาดริดเป็นอันดับหนึ่งกลุ่ม H นะครับโดยการที่พวกเขาชนะสองและเสมอหนึ่งเก็บได้เจ็ดแต้มส่วนยูเว่อันดับสองกลุ่ม G ชนะสองแพ้หนึ่งครับได้มาหกแต้มสำหรับคู่นี้ครับราชันชุดขาวเนี่ยพวกเขาก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์ลาลิก้าสามสิบแปดเกมแปดสิบสี่แต้มหกเกมหลังสุดชนะห้าและแพ้หนึ่งครับยิงสิบสามเสียเจ็ดแล้วก็ได้มาสิบห้าแต้มยูเว่จบอันดับสี่ในเซเรียอาครับสามสิบแปดเกมเจ็ดสิบแต้มหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียห้าและได้มาสิบเอ็ดแต้มนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับเป็นการอุ่นเครื่องเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามยูเวนตุสชนะสามประตูต่อหนึ่งครับครึ่งลูกของเรอัลมาดริดโดนนะครับแล้วก็มาสูงสิบเกมหลังสุดในการเจอกันมาดริดแล้วก็ยูเว่ทำได้ทีมละสี่เกมครับแตะสูงเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมดเจ็ดจากสิบเกมหลังสุดสำหรับราชันชุดขาวครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม H เนี่ยพวกเขาชนะเรดบูลซาลซ์บวกศูนย์ต่อสามลูกครึ่งควบสองทำได้และมาต่ำนะครับสิบเกมล่าสุดก็ทำได้ห้าเกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดก็ห้าเกมด้วยเจ้ามาลายูเวนตุสครับแพ้ในเกมนัดที่สามของกลุ่ม G โดยแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าครับสองประตูต่อห้าปอปอโดนครับแล้วก็มาสูงก่อนหน้านั้นชนะวีแดกคาซาบังกาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับลูกครึ่งควบสองทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมส่วนแตะสูงก็ห้าเกมครับสี่เกมหลังสุดคือสูงทุกเกมเลยตัวผู้เล่นในเกมนี้เรอัลมาดริดครับชาบีอลองโซจะใช้ทีโบกูตัวเฝ้าเสาแนวรับก็จะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อันโตนิโอโรดิเกนครับดีนฮุยเซนแล้วก็ทางด้านของฟรานกาเซียตรงกลางจะมีอาดากูแลครับออริอองเชมานี่จูดเบลลิงแฮมนะครับแนวรุกเฟเดริโกบาเบเด้ครับรวมถึงวินีซุสจูเนียร์แล้วก็กองหน้าจะเป็นกอนซาโลกาเซียยูเว่ครับอีกอร์ทูดอร์ใช้มิเชลเดเกเกริโอเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับสามคนเปียกาลูลูนิโคโลซาวนาแล้วก็ลีลาเคลลี่ตรงกลางมีอาร์เบโตคอสตาเวสตันเมคเคนนี่คิเพรนตูรามแล้วก็อันเดียคัมเบียโซนครับแนวรุกก็จะมีชิโก้คอนไซซาวครับรวมถึงรองดาวโคโรมูอานี่แล้วก็คิรันยูดิสครับสำหรับคู่นี้ครับกำแพงเรอัลมาดริดครึ่งควบได้ขาวนะครับหนึ่งลูกได้เต็ม สูงสองลูกครึ่งควบสามได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ขาวมองว่าทางด้านของเรอัลมาดริดลงตัวกว่าครับยูเว่ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกันแต่ว่าในรอบแรกพวกเขาแพ้มาเกมหนึ่งด้วยสำหรับเกมนี้ถ้าเรื่องของขุมกำลังแล้วมองว่าเรอัลมาดริดดูดีกว่าครับแนวรุกดูหลากหลายกว่าอย่างน้อยครับเรอัลมาดริดน่าจะเฉือนได้ในเกมนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ให้ทางด้านของราชันชุดขาวนั้นเข้ารอบต่อไปครับก็ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยทางด้านของเรอัลมาดริดพวกเขายิงถึงเจ็ดประตูในรอบแรกแล้วก็ไม่ได้แพ้ใครแต่ว่ายูเวนตุสครับพวกเขาโดนแมนซิตี้ถล่มถึงสองประตูต่อห้าในเกมล่าสุดอาจจะมีผลต่อกำลังใจก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ยังก็ตามครับผมมองว่าราชันชุดขาวน่าจะเข้ารอบต่อไปเอาเป็นว่าให้มาดริดครับชนะ สองหนึ่ง นะครับ คู่ที่สองครับจะเตะกันเช้านะครับช่วง แปดโมงก็ที่สนาม Mercedes-Benz Arena อันดับหนึ่งกลุ่ม F อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบกับอันดับสองกลุ่ม E อย่างเรียตอสมอนตาเร่นะครับคู่นี้ทางด้านของดอร์ทมุนด์ก็นิโก้โควัชครับแล้วก็เรียตอสมอนตาเร่ก็จะเป็นทางด้านของเดโมเนกตอเรนนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในกลุ่ม F เนี่ยพวกเขาชนะสองและเสมอหนึ่งได้มาเจ็ดแต้มส่วนทางด้านของเรียตอสมอนตาเร่เป็นอันดับสองกลุ่ม E นะครับชนะหนึ่งและเสมอสองได้มาห้าแต้มผลงานของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็ในบุนเดสลีกาเนี่ยสำหรับดอร์ทมุนด์พวกเขาจบที่อันดับสี่นะครับแล้วก็เก็บได้ทั้งหมดที่ห้าสิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านของเรียตอสมอนตาเร่ตอนนี้ในลีกเม็กซิโกเนี่ยสิบเจ็ดเกมผ่านไปอยู่อันดับเจ็ดแล้วก็เก็บได้ยี่สิบแปดแต้มครับหกเกมหลังสุดชนะสี่แพ้สองยิงสิบเอ็ดเสียหกและได้สิบสองแต้มนะครับเสือเหลืองครับพวกเขาในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเอาชนะทางด้านของอูซาฮุนไดเฉือนเฉือนหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับกำแพงสองลูกเลยทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำคือสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F เนี่ยพวกเขาทำไม่ได้เลยครับต่างกำแพงแล้วก็ถ้าสิบเกมหลังสุดทำได้อยู่หกเกมครับและแต่สูงเจ็ดเกมเรตอนมอนตาเล่ชนะอุระวะเรสในนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม E เนี่ยศูนย์ต่อสี่เลยครับครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้เจ็ดเกมส่วนแต่สูงอยู่ที่สี่เกมนะครับตัวผู้เล่นเกมนี้ครับสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์เสือเหลืองก็จะมีคาริวอเดเยมี่ครับเซฮูจิราซี่แล้วก็โจบเบลลิงแฮมนะครับส่วนเรตอสมอนตาเล่ก็จะมีเคซุสโคโรนาเกแมน เบเตอาเม่ครับแล้วก็โคเซ่อาวาราโดเปเรสรวมถึงแนวรับก็จะมีเซคิโอรามอสนะครับคู่นี้กำแพงเสือเหลืองครับครึ่งควบลบสิบครึ่งลูกได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็สูงสองลูกครึ่งควบสามได้เต็มต่ำได้ขาวมองว่าเกมนี้ครับดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของนิโก้โควัตผมมองว่าโอกาสที่จะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปมีค่อนข้างสูงครับเรื่องรูปแบบการเล่นของดอร์ทมุนด์เนี่ยพวกเขาดีขึ้นมากนะครับเรตอนมอนตาเล่มีเสมอสองเกมในรอบแรกเพราะนั้นผมมองว่าด้วยความเด็ดขาดแล้วดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะเรตอนมอนตาเร่เฉือนๆครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ให้ดอร์ทมุนด์เข้ารอบต่อไปครับ คู่ที่สามครับจะเป็นทางด้านของฟินแลนด์ไวท์เคาลีกานะครับคู พี เอส จะเจอกับกานิสตันเฮลซิงกิสี่ทุ่มที่สนามซาวอนซานโนมาสอารีนานะครับยาโกวิสรับมือยูซี่เลพาลาตีนะครับคู พี เอส เป็นรองจ่าฝูงของไวส์เคาลีกาสิบสี่เกมชนะแปดเสมอสองและแพ้สี่ครับยิงสิบเก้าเสียสิบสามและได้มายี่สิบหกแต้มแปดเกมในบ้านชนะเยอะนะครับหกเกมแต่ก็มีสะดุดแพ้สองเกมได้มาสิบแปดแต้มยิงสิบสามและเสียหกส่วนหกเกมนอกบ้านพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สองครับยิงหกเสียเจ็ดได้แปดแต้มส่วนหกเกมล่าสุดไม่ค่อยจะดีครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองจ่าฝูงพวกเขาแพ้ถึงสี่เกมครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งยิงสามเสียถึงเก้าประตูครับแล้วก็ได้มาแค่สี่แต้มในช่วงหกเกมที่ผ่านมาถือว่า ฟอร์มแผ่วนะครับกานิสตันเฮลซิงกิครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดตอนนี้ชนะสี่เสมอสี่และแพ้สี่ด้วยนะครับยิงทั้งหมดเนี่ยสิบหกประตูแล้วก็เสียสิบแปดเก็บได้สิบหกแต้มส่วนหกเกมในบ้านครับชนะสองเสมอสองแพ้สองเหมือนนอกบ้านนั่นแหละครับได้แปดแต้มทั้งในและนอกบ้านยิงเก้าเสียเก้าในบ้านส่วนนอกบ้านยิงเจ็ดเสียเก้านะครับหกเกมล่าสุดไม่ได้แตกต่างมากครับแต่ว่าได้แต้มเยอะกว่านั่นคือชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียแปดได้เจ็ดแต้มนะครับคือแพ้ค่อนข้างยากแต่ก็ชนะได้ยากเช่นกันเกมออกนอกบ้านก็ยังพอจะเอาตัวรอดได้ครับกับนิสตันเฮลซิงกิคู่นี้ถ้าบ้าน คู พี เอส กรกฎาคมปีที่แล้ว คู พี เอส ชนะ สามหนึ่ง นะครับลูกควบทำได้และมาสูงแล้วก็ล่าสุดเจอกันเมษายนที่ผ่านมา คู พี เอส ก็บุกชนะกานิสตันเฮลซิงกิหนึ่งประตูต่อสองครึ่งควบทำได้และมาสูงครับดูจากตรงนี้ คู พี เอส ดูดีกว่าทีเดียวนะครับสำหรับ คู พี เอส ครับพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะ เอช เค เฮลซิงกิครับสามต่อศูนย์กำแพงเสมอทำได้มาสูงแต่ว่าสิบเกมหลังสุดทำได้สี่เกมเท่านั้นเช่นเดียวกับสูงครับก็ไม่ได้แตกต่างนะครับห้าจากสิบเกมหลังสุดกานิสตันเฮลซิงกิเพิ่งจะเสมอกับอินเตอร์ตูคูครับสองประตูต่อสองครึ่งลูกของตูคูกานิสตันเฮลซิงกิทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดถ้าดูจากตรงนี้ครับพวกเขาน่าจะทำได้เจ็ดเกมแล้วก็แตะสูงครับโอกาสที่จะเป็น ห้าถึงหก เกมเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีชนะทางด้านของ ยา พี เอส ถึงศูนย์ต่อสามด้วยตัวผู้เล่นในเกมวันนี้ครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านจะมีโมฮัมเหม็ดตูเร่ครับแล้วก็โจสลีน ลูเอเย่โลตัมบ้ารวมถึงเพทริเพนนาเลนนะครับกานิสตันเฮลซิงกิก็จะมีทีมไวรีเนนทางด้านของไดเดอร์ฮาฟสตาร์แล้วก็โจอาคิมลาโตนเนนนะครับ คู่นี้กำแพงครับทางด้านของเจ้าบ้านครึ่งควบได้ขาวหนึ่งลูกได้เต็มสูงสองลูกครึ่งควบสามได้ ศูนย์จุดเก้าหก และต่ำได้ลบสิบนะครับคือมองว่าเจ้าบ้านสถิติดูดีกว่าครับไม่ว่าจะเจอกันตอนไหนก็ตาม คู พี เอส ข่มทางด้านของกานิสตันเฮลซิงกิได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับคงจะต้องมองว่าสถิติของ คู พี เอส น่าสนใจทีเดียวครับแล้วก็น่าจะทำได้ดีถึงแม้ว่าช่วงหลังๆครับเกมในบ้านอาจจะมีสะดุดแพ้สองเกมแต่ก็พวกเขาเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับถ้าเล่นในบ้านเนี่ยชนะได้ถึงหกจากแปดเกมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับขอแวะ คู พี เอส ครับและเชื่อว่ามีสิทธิ์ชนะขาดผมให้ คู พี เอส ชนะกานิสตันเฮลซิงกิที่สามต่อหนึ่งครับเกมนี้ขอแวะเจ้าบ้านเลยครับ คู่ที่สี่ก็จะเป็นบอลแคนาดานะครับ เอช เอฟ เอ็กซ์ Wanderer ครับจะพบกับ Waru เอฟ ซี เวลาตีสองครับที่ Wanderer Ground แพทริกไกซ่าครับรับมือฟิลิปดอสซันตอส เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Wanderer เนี่ยตอนนี้อันดับสี่นะครับพวกเขาชนะหกเสมอสามแพ้สามยิงสิบห้าเสียสิบสองแล้วก็ได้ยี่สิบเอ็ดแต้ม หกเกมในบ้านชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียห้าได้มาสิบเอ็ดแต้มนอกบ้านไม่ต่างได้มาสิบแต้มครับถึงแม้ว่าหกเกมนอกบ้านจะมีแพ้สองเกมก็ตามหกเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงเจ็ดเสียห้าได้สิบแต้มทางด้านของวาลู เอฟ ซี ครับอันดับเจ็ดตอนนี้สิบเอ็ดเกมชนะได้แค่สองเสมอสองแพ้ถึงเจ็ดเกมครับยิงเก้าและเสียถึงยี่สิบหกประตูได้แค่แปดแต้มแปดแต้มเนี่ย ในบ้านนี้ได้เจ็ดแต้มไปแล้วนะครับมีแพ้ซะสามเกมจากหกเกมด้วยส่วนออกนอกบ้านนี้ค่อนข้างจะเละแหละครับเพราะว่าแพ้ถึงสี่เกมเก็บได้หนึ่งแต้มจากการเสมอหนึ่งเกมครับยิงสามเสียถึงสิบห้าประตูแล้วได้มาแต้มเดียวคือออกนอกบ้านเนี่ยโอ้โหเกมรับย่ำแย่ครับอย่างน้อยเฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งจะโดนสักสามประตูแล้วนะครับส่วนหกเกมล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงห้าเสียสิบสี่และได้เจ็ดแต้มเพราะฉะนั้นห้าเกมแรกพวกเขาได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับ สำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับแล้วก็ถ้าเล่นกันที่บ้านอ่า เอฟ เอ็กซ์ Wanderer นะครับทางด้านของ เอฟ เอ็กซ์ Wanderer ชนะที่สามต่อหนึ่งเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วครึ่งลูกทำได้มาสูงล่าสุดเมษายนที่ผ่านมาเจอกันก็ยังเป็นทางด้านของ เอช เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยบุกชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับกำแพงเสมอทำได้และมาต่ำ ก็ถ้าเจอกันสิบเกมหลังสุดยังไงก็ตามครับทางด้านของ เอช เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยทำได้ดีกว่าครับเจ็ดจากสิบเกมส่วนแต่สูงอยู่ที่สี่เกมนะครับทางด้านของ เอช เอฟ เอ็กซ์ Wanderer ครับชนะ Vancouver เอฟ ซี ล่าสุด หนึ่งศูนย์ เจ้าตามกำแพงมาต่ำนะครับเกมสุดท้ายที่ทำได้ตามกำแพงก็ชนะแอตเลติโกออตตาวาเนี่ยสองต่อศูนย์ในเดือนพฤษภาคมครับสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สามเกมส่วนแต่สูงก็สามเกมด้วย Value เอฟ ซี ครับเพิ่งจะโดนคาบ้านแพ้ให้กับทางด้านของ Force ไปศูนย์ต่อห้าครับปปโดนและมาสูงแต่ก็มีเกมที่ทำได้ตามกำแพงก็คือชนะ Vancouver เอฟ ซี สามต่อหนึ่งครับวันที่สี่มิถุนากำแพงเสมอทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดถ้าดูจากนี้นะทำได้ สามถึงสี่ เกมส่วนแตะสูงครับอยู่ที่ทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับกำแพงคู่นี้ครับเจ้าบ้านครึ่งควบได้เกือบเต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็สูงสองลูกครึ่งได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่ำได้เต็มผมมองว่าโอกาสในเกมนี้สามแต้มเจ้าบ้านน่าจะเยอะมากครับให้อย่างน้อยเกมนี้ครับด้วยสถิติด้วยผลงานด้วยอะไรทุกอย่างแล้วดีกว่าวาลู เอฟ ซี ให้เกมนี้ชนะอย่างน้อย สองศูนย์ ครับก็อยู่ทางด้านของ เอช เอฟ เอ็กซ์ Wanderer ครับ สรุปกันเลยครับเรอัลมาดริดกับยูเว่ครับให้ชนะ สองหนึ่ง ครับสำหรับราชันชุดขาวก็ลุ้นที่ครึ่งควบครับเชื่อว่าเกมรุกดีกว่าอยู่แล้วสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับกับเรียตอสมอนตาเล่มองว่าดอร์ทมุนด์ก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากเช่นกันครับอย่างน้อยที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็เกมนี้แวะที่ครึ่งลูกหรือไม่ก็ครึ่งควบสำหรับทางด้านของเสือเหลืองคูพีเอสสถิติทุกอย่างดีกว่าหมดครับแล้วก็เกมนี้ครึ่งควบให้ชนะอย่างน้อย สามหนึ่ง ครับน่าจะขาดได้มากกว่านี้ส่วน เอช เอฟ เอ็กซ์ Wanderer กับวาลูครับทุกอย่างลงตัวสำหรับเจ้าบ้านครับทั้งสถิติและฟอร์มการเล่นวาลู เอฟ ซี เนี่ยออกนอกบ้านคือเละเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับครึ่งควบของทางด้านเจ้าบ้านให้ชนะ สองศูนย์ นะครับแน่นอนครับผลงานแบบนี้ยังคงติดตามกันได้สำหรับน้าแอ๊ดในทุกๆวันเลยครับ แอท เอ ดี สาม สามตัวแสนนำหน้ามาแล้วเจอกันได้ก่อนสองทุ่มก็เบิร์นโหนยกไปสองตัวครับรวมถึง วี ไอ พี หนึ่งตุงโอกาสเข้าทำสามตัวอีกสามชุดด้วยกันนะครับ แอท เอ ดี สาม สามตัวใส่นำหน้ามาแล้วเจอกันได้แล้วก็แน่นอนครับคู่แรกหน้าช่องราชันชุดขาวกับยูเวนตุสอย่าลืมไปเม้นทายผลใต้คลิปนี้ครับทายถูกก็ส่งที่ แอท เอ ดี สาม สามตัวรวมถึงเพิ่มเพื่อนก็รับห้าสิบกันไปได้เลยครับ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันจะได้มาเจอกันทุกวันนะครับเอาละวันนี้น้าแอ๊ดชอบที่สุดในบรรดาสี่ทีมนี้น้าแอ๊ดชอบในส่วนของทางด้าน เอช เอฟ เอฟ Wanderer นะครับก็น่าจะชนะขาดได้สำหรับบอลแคนาดาทีมนี้นะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามน้าแอ๊ดครับช่วงนี้อาจจะน้อยลงหน่อยนะอาจจะมีสี่คู่หกคู่แปดคู่ในบางวันบ้างก็ยังคงติดตามกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ตามทุกวันขอบคุณจริงครับหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดตามที่บอกด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ